บทที่ เก้า ครอบครัวแอลดริดจ์ การค้นพบและการพิสูจน์ตัวตน ทับทิมในแบบธรรมชาติของมันอาจเหมือนกรวดทั่วไป และก่อตัวตามธรรมชาติในบางภูมิภาคของโลก ลักษณะที่ปรากฏตามธรรมชาติของทับทิมจะปิดบังศักยภาพของมันไม่ให้คนทั่วไปเห็น แต่คนตาดีที่ฝึกมาแล้วจะเห็นความงามที่แฝงอยู่และประเมินค่าที่อยู่ในทับทิมได้ ตอนเป็นลูกจ้างของโรงแรมนานา ผมชินกับนิสัยขี้เล่นและความมีชีวิตชีวาของ จี ไอ หลายคนที่เป็นแขกของโรงแรม ต่างกับข้าราชการพลเรือนสหรัฐที่มาพักโรงแรม คนกลุ่มนี้วางตัวดีกว่า และบางครั้งก็พาครอบครัวมาด้วย ครอบครัวอเมริกันครอบครัวหนึ่งมาถึงกลางเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า หลังจากผมทำงานที่นานาได้หลายเดือนแล้ว พวกเขามาจากลองบีช แคลิฟอร์เนีย และสะดุดตา เพราะทุกคนดูดีมาก ส่วนใหญ่ผมสีบลอนด์ ครอบครัวนี้มีลูกสี่คน พวกเขาต่างจากคนอเมริกันหลายคนที่ผมเคยเจอ ความสนิทสนมของพวกเขาทำให้ผมนึกถึงแจ้วกับจูด ผมไม่ค่อยเห็นครอบครัวข้าราชการพลเรือนที่มีลูกหลายคน มีลูกสาววัยรุ่นน่ารักสองคน กับลูกชายสองคน เท่าที่สังเกต พวกเขาเป็นคนอบอุ่น รักกัน อ่อนโยน และเป็นมิตรต่อกัน ครอบครัวดูมีความสุข และพูดคุยกันทุกเรื่อง ระหว่างนั้นตอนเช้าตรู่ วันที่สองพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า มีคนมาประชุมกันที่สวนลุมพินีในกรุงเทพประเทศไทย ผู้เข้าร่วมการประชุมพิเศษนั้นได้แก่ กอร์ดอนบีฮิงลีย์ แมเรียนดีแฮงค์ คีธการ์เนอร์ ยูจีนทิว และแขกรับเชิญอีก สองสาม คน ผมไม่ทราบเหตุการณ์วันนั้น ไม่ทราบเลยว่าการประชุมวันนั้นจะมีผลต่อชีวิตผม โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต น้องชายคนใหม่ ทิม ลูกชายคนเล็กของครอบครัวแอลดริดจ์ อายุประมาณ สิบสอง ปี เขามาคุยกับผมตรงเคาน์เตอร์ที่ผมทำงานบ่อยๆ ถามผมหลายเรื่อง ดูเหมือนเขาสนใจที่ได้อยู่ต่างประเทศ พูดภาษาต่างประเทศ และพูดคุยกับคนแปลกหน้า ผมชอบเวลาเขามาคุยด้วย เพราะผมได้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติม และผมสอนภาษาไทยเขาเป็นการตอบแทน เด็กผมบลอนด์คนนี้ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับผม และมักจะเรียกผมว่าจอร์จ ซึ่งเป็นชื่อแรกในภาษาอังกฤษ คล้ายชื่อจอร์จ ซึ่งเป็นชื่อเล่นในภาษาไทยของผม ไม่นานผมก็เริ่มชอบ และรอให้เขามาคุยด้วย เขาเอาเรื่องที่เราคุยกันไปเล่าให้ครอบครัวฟังและพูดบ่อยๆ ว่าเขาอยากให้ครอบครัวมาพบผม โดยเฉพาะพ่อแม่ของเขา หนึ่งสัปดาห์หรือประมาณนั้น ผมก็ได้พบหลุยกับจูน แอลดริดจ์ พ่อแม่ของเพื่อนใหม่อย่างเป็นทางการ ผมรู้สึกว่าพวกเขาปฏิบัติต่อผมอย่างอบอุ่น อ่อนโยน และรักเหมือนที่พวกเขาปฏิบัติต่อครอบครัว ผมสบายใจมากและเป็นมิตรกับพวกเขาทันที นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบพวกเขา ลูกสี่คนที่มาประเทศไทยได้แก่ ซู มาซี่ แลด และทิม ลูกชายคนโตของแอลดริดจ์ชื่อแดน กำลังเรียนมหาวิทยาลัยในอเมริกา แต่มาเที่ยวทีหลัง แม้เราจะอายุต่างกัน แต่ทิมกับผมเป็นเพื่อนกันทันที เรามีความสัมพันธ์เหมือนญาติ ผมชอบใช้เวลากับเขามาก เหมือนผมได้น้องชายคนใหม่ บางวันผมจะพาเขาไปดูหนัง โยนโบว์ลิ่ง เล่นสเก็ต หรือไม่ก็เที่ยวรอบเมืองดูสถานที่สำคัญสำคัญ และหาของอร่อยๆกิน บางทีแลดพี่ชายของเขาก็ไปด้วย ทิมเหมือนจะยอมรับวัฒนธรรมไทยและวิถีชีวิตไทย เขาไม่กลัวอะไรเลย เปิดรับประสบการณ์ใหม่ และลองกินอาหารทุกอย่าง ความเป็นเพื่อนของเราจึงสนุกขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใช้เวลากับทิมมากขึ้น ผมก็ได้รู้จักคนอื่นๆในครอบครัวมากขึ้น พวกเขาไม่เคยทำให้ผมรู้สึกด้อย เพราะงานอาชีพ เชื้อชาติ หรือศาสนาของผม ผมคือจอร์จ และเป็นเพื่อนของพวกเขา พวกเขาให้ผมมีส่วนร่วมทุกอย่าง และไม่นาน ผมก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ผมชอบความรู้สึกของครอบครัวที่ขาดหายไปจากชีวิตผมไม่กี่ปีที่ผ่านมา ราว สามสี่ อาทิตย์หลังจากพบครอบครัวแอลดริดจ์ ผมบอกทิมว่าจะลางานหนึ่งอาทิตย์ไปเยี่ยมครอบครัวในพิชัย ผมเห็นเขาทำหน้าผิดหวัง ขณะยืนจ้องหน้าผม จึงคิดจะชวนเขาไปด้วย ผมถามทิมโดยไม่คิดซับซ้อนว่าเขาอยากไปกับผมหรือเปล่า เขาอยากไปจริงๆ และรีบวิ่งไปขออนุญาตพ่อแม่ ผมประหลาดใจเมื่อพวกเขายอมให้ไป ผมทั้งตกใจและรู้สึกเป็นเกียรติที่พวกเขามอบความไว้วางใจให้ผมดูแลลูกชายของพวกเขา ความรับผิดชอบนี้ทำให้ผมกลัว เราจะไปไกลมาก และที่นั่นเจริญน้อยกว่ากรุงเทพ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับทิม ผมคงโทรติดต่อครอบครัวเอลริชได้ยากมาก และโรงพยาบาลใกล้ที่สุดอยู่ไกลกว่าหนึ่งชั่วโมง ผมเป็นห่วงเรื่องอาหารที่เขาจะกิน และที่ที่เขาจะนอนด้วย บ้านพ่อผมไม่มีเตียง ห้องน้ำ และที่อาบน้ำค่อนข้างล้าสมัย พิชัยไม่เหมือนกรุงเทพ และไม่เหมือนโรงแรม พิชัย เด็กชายผมบลอนด์และแกงเหยี่ยว เมื่อถึงวันเดินทาง พ่อแม่ของทิมบอกกรุ๊ปเลือดของทิม ให้ข้อมูลทางการแพทย์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง และเงินใช้จ่ายนิดหน่อย เราขึ้นรถไฟไปพิชัยตอนกลางเดือนพฤศจิกายน ตอนแรกผมตั้งใจจะนั่งรถไฟชั้นสาม แต่จูนกับหลุยจ่ายส่วนต่างให้ ทิมกับผมก็เลยได้นั่งชั้นสองเที่ยวกลางคืน ผมเดินทางด้วยรถไฟจนเห็นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทิมไม่ใช่ ตอนเช้าตรู่เขาตื่นขึ้นมาดูชนบทข้างทางรถไฟผ่านทุ่งนา ต้นมะพร้าว ต้นตาล ต้นกล้วย และควาย ทุกคนประหลาดใจเมื่อเห็นเด็กผู้ชายผมบลอนด์ชาวอเมริกัน แต่พ่อผมกับแม่เลี้ยงต้อนรับเขาอย่างดี และทำให้เขารู้สึกเป็นกันเอง แม่เลี้ยงทำไข่เป็ดให้เขากินเป็นอาหารเช้า ส่วนพ่อเอาน้ำกับน้ำแข็งจากตลาดใส่ขวดน้ำผสมคูเอทที่ทิมเอาติดมา หลังมื้อเช้า ผมพาทิมไปเที่ยวรอบเมือง ดูสถานที่ที่ผมชอบเป็นพิเศษ รวมทั้งโรงเรียนของผม และทุกแห่งที่ผมไปบ่อยๆสมัยเป็นเด็ก เราไปที่ร้านสนุกเกอร์ ดูเหมือนเขาจะชอบดูและดื่มโคคาโคล่าตอนผมเล่น ทิมตกใจนิดหน่อยเมื่อเห็นห้องน้ำไทยและที่อาบน้ำ มีห้องน้ำไทยเพียงไม่กี่ห้องนอกโรงแรมที่เป็นชักโครก ปกติเราจะนั่งยองๆเหนือโถส้วมเซรามิกที่มีรูตรงกลาง แล้วตักน้ำจากถังหรือตุ่มที่อยู่ข้างๆล้างสิ่งปฏิกูล ทิมจ้องโถส้วมบนพื้นพักหนึ่ง พยายามคิดว่าเขาจะใช้อย่างไร ผมสอนให้เขานุ่งผ้าขาวม้าตอนอาบน้ำด้วย เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัว ส่วนเรื่องที่หลับที่นอน เขาคงคิดว่าเหมือนมาเข้าค่าย และนอนบนพื้นกับครอบครัวเรา และมีมุ้งกันยุง วันที่สอง พี่แจ้วกับผมพาทิมไปล่าสัตว์ พี่แจ้วใช้ปืนไรเฟิลจุดสองสองกับปืนแก๊ปไรเฟิลแบบใส่กระสุนทางปากกระบอกของพ่อ ผมใช้หนังสติ๊กคู่ใจ พอเริ่มเดินออกห่างจากบ้านพ่อ เราเหลียวหลังเห็นเหยี่ยวเกาะอยู่บนต้นไม้สูงใหญ่หลังบ้านพ่อ ผมชี้ให้ทิมดูเหยี่ยว และบอกทิมเบาๆว่า ผมจะยิงเหยี่ยวตัวนั้น เขาสงสัยว่าผมจะยิงได้เหรอ ผมหยิบลูกกระสุนดินกลมๆที่น้องชายเพิ่งทำให้ใส่หนังสติ๊กแล้วยิงโดนหัวเหยี่ยวจนขนกระจุย เหยี่ยวหมุนติ้วดิ่งลงพื้น เราวิ่งไปเห็นมันอยู่บนพื้น ยังไม่ตาย แค่มึน เหยี่ยวตัวนี้สวย เราไม่อยากฆ่ามัน และทิมอยากเอากลับไปกรุงเทพ เราจึงเอากลับมาบ้านพ่อแม่ผม และใส่ไว้ในกรงนก แล้วออกไปล่าอีก พอกลับถึงบ้าน ทิมวิ่งมาดูเหยี่ยว แต่มันหายไปแล้ว แม่เลี้ยงคิดว่าเหยี่ยวเป็นเหยื่อของวันนั้น ก็เลยเอาไปทำอาหารเย็น คืนนั้นเราทุกคนจึงได้กินแกงเหยี่ยว ทิมชอบ วันที่สาม ทิมกับผมนั่งรถไฟไปพิษณุโลก ทิมพบลุงกับป้าและลูกพี่ลูกน้องของผม ญาติหลายคนมาหาเรา ทิมคือความแปลกใหม่ของพวกเขา เราพาทิมไปวัดไทยครั้งแรก ผมสอนเขาจุดธูปไหว้พระโดยคุกเข่ากราบ เราพักโรงแรมในพิษณุโลกที่มีห้องน้ำชักโครกแบบตะวันตก นี่เป็นเรื่องดีที่หายาก ทิมได้เห็นเทศกาลลอยกระทงครั้งแรก หนึ่งในเทศกาลใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เพื่อขอพรและขอขมาเจ้าแม่คงคา เราฉลองลอยกระทงในเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติไทย ปกติจะตรงกับเดือนพฤศจิกายน ตอนพระจันทร์เต็มดวง กระทงเป็นภาชนะเล็กๆ ทำจากใบไม้ ส่วนใหญ่จะเป็นใบตอง ตกแต่งด้วยดอกไม้และเทียน แล้วเอาไปลอยน้ำ ซึ่งหมายถึงการปล่อยความเกลียดชัง ความโกรธ และความสกปรกด่างพร้อยทั้งหลาย ให้ลอยไปตามน้ำ เป็นเวลาของการสวดมนต์ และขอบคุณเจ้าแม่คงคา สำหรับชีวิตที่พอเพียง และประทานฝนให้ในปีที่ผ่านมา พระสงฆ์ไทยรับเทศกาลนี้เข้ามาในช่วงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ทิม พี่แจ้ว และผมนั่งเรือไปถึงต้นน้ำหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อฉลองลอยกระทง หมู่บ้านประดับประดาสวยงาม คนเบียดเสียดยัดเยียด อาหารเยอะแยะมากมาย และเสียงเพลงดังไปทั่ว สาววัยรุ่นแต่งตัวสวยงามออกมารำวง หนุ่มๆจะซื้อตั๋วมารำวงกับพวกเธอ พี่แจ้วกับผมได้รำวงกับสาวๆสองสามรอบ ตกค่ำก็จุดธูปเทียนกระทงเอาไปลอยในแม่น้ำ สวยมาก เรากลับกรุงเทพอย่างปลอดภัย ทิมสนุกกับการไปเที่ยวครั้งนี้มาก และดูเหมือนจะซึมซับทุกอย่างที่เห็นและประสบ สิ่งที่เขาไม่เคยประสบในแคลิฟอร์เนีย เขาไม่ทุกข์ร้อนกับอาหารในพิชัย และการต้อนรับที่บ้านพ่อผม พอกลับถึงโรงแรมนานา ทิมวิ่งกลับไปหาครอบครัวเขาที่ห้อง และพูดเรื่องเที่ยวไม่หยุด การไปเที่ยวครั้งนี้ทำให้ทิมกับผม และสมาชิกคนอื่นๆของครอบครัวแอลดริดจ์ผูกพันกันมากขึ้น จากบันทึกส่วนตัวของจูน แอลดริดจ์ บทที่สอง จอร์จ ฉันเรียนฝึกภาษาของฉันเริ่มตั้งแต่เช้าและใช้เวลาห้าชั่วโมง ปกติฉันจะกลับถึงโรงแรมประมาณเที่ยง ถ้าเด็กๆอยู่ที่โรงแรม ส่วนมากพวกเขาจะทักทายฉันว่า เร็วครับแม่ แม่ต้องไปเจอจอร์จ ฉันมักจะตอบว่าแม่เหนื่อยแล้ว หรือไม่ได้หรอก แม่ต้องอ่านหนังสือ แต่สุดท้ายก็ไปเจอจอร์จจนได้ ฉันถูกต้อนไปตามโถงทางเดินของโรงแรม จนมาถึงโต๊ะที่หัวโต๊ะด้านหนึ่ง มีเด็กหนุ่มคนไทยสองคนนั่งอยู่ หนึ่งในนั้นคือจอร์จ เขาเงยหน้ามองเราและยิ้ม เขายกแขนข้างหนึ่งขึ้น ในมือถือถุงพลาสติก มีก้อนสีน้ำตาลอยู่ในนั้น ดูไม่น่ากินเอาซะเลย เขายกถุงมะขามและถามว่า กินมะขามไหมครับ ฉันมารู้ทีหลังว่าเขาฝึกพูดวลีนั้นทุกเช้า ขณะที่ความสามารถด้านภาษาอังกฤษของเขาตอนนั้นเกือบเท่ากับศูนย์ ฉันคิดว่ารอยยิ้มนั้นน่ารักที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา และยังน่ารักเหมือนเดิม ฉันจะอธิบายชื่อของเขา ทุกคนมั่นใจว่าเราตั้งชื่อภาษาอังกฤษชื่อนี้ของเขาให้เหมือนชื่อที่ใช้กันในครอบครัวฉัน เปล่าเลย ไม่มีคนไทยคนไหนเรียกกันด้วยชื่อจริง เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณชั่วรู้ว่าคุณเป็นใคร มันจะได้ไม่มีอำนาจเหนือคุณ คนไทยส่วนใหญ่มีชื่อเล่นที่ตั้งกันตอนเกิดเช่น นิด หน่อย แดง โบ เล็ก และใช้เรียกกันทั่วไป ยกเว้นเมื่อใช้ทางกฎหมาย ชื่อจริงของจอร์จคืออนันต์ หมายถึงชั่วนิรันดร์ แต่พ่อของเขาชอบจอร์จวอชิงตันมาก เลยเรียกชื่อที่สองของลูกชายว่าจอร์จ จอร์จค่อยๆแทรกตัวเข้ามาในครอบครัวเรา ตอนแรกเป็นเพื่อนกับทิม ลูกชายคนเล็กอายุ สิบเอ็ด ขวบของเราก่อน จอร์จดูเหมือนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน น่าจะ สิบสอง หรือ สิบสาม ปี เรามาทราบทีหลังว่าเขาอายุ สิบเก้า ไม่ก็ ยี่สิบ เขาไม่รู้ว่าตัวเองอายุเท่าไหร่กันแน่ เด็กผู้ชายมักอยู่ไม่ติดที่ รู้เรื่องประเทศไทยและคนไทยมากกว่าเด็กอเมริกันในประเทศไทยสมัยนั้น จอร์จจะพาลูกๆของเราไปเที่ยวงานเทศกาลทุกงาน แนะนำให้รู้จักอาหารไทย อธิบายเรื่องขนบประเพณี และอื่นๆ สอนวิธีแสดงความเคารพและเข้าใจคนไทย และพานั่งรถไฟไปเที่ยวจังหวัดทางเหนือของประเทศ หลุยกับฉันวิตกบ่อยๆ แต่เราเชื่อใจจอร์จ และตื่นเต้นที่ลูกชายเรากำลังเรียนรู้เยอะมากเกี่ยวกับประเทศที่สวยงามนี้และคนไทย เรางงมากด้วยที่จอร์จใช้เงินตัวเองพาลูกชายเราเที่ยว เขามักจะไม่รับเงินจากลูกชายเราหรือจากเรา ยกเว้นค่ารถไฟ หรือค่าใช้จ่ายสำคัญสำคัญบางอย่าง